เหมือนกันนะคะอ่ะใครอยากเข้ากลุ่มสำรองหนูจะตอนนี้หนูปิดรับเข้ากลุ่ม VIP แล้วนะคะ ก็คือใครอยากเข้าอยากได้แนวทางก็เข้าไปที่กลุ่มสำรอง วันนี้ กลุ่มใครที่เข้ากลุ่มสำรองทัน ก็คือง่ายๆ add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดแค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวหนูมีของอะไรให้ แต่จะได้แค่คนเดียวดูเช็คอันนี้หน่อยดิมีไหมอ่ะเหมือนจะมีอันหนึ่งอ่ะแจกเข้าไปเลย ลูกแก้วอ่ะ มีปะเหมือนจะมีอีกอันหนึ่งนะ ลูกแก้วแบบเนี้ย เอาไว้ตั้งแบบตั้งหน้า โต๊ะทำงาน สวยไหม ตั้งแบบตั้งหน้าตั้งไม่ใช่ตั้งหน้ารถมันใหญ่เกินไปตั้งหน้าโต๊ะทำงานอยากได้ไหมสวยมากเลย
นี่ค่ะเจ๊
สีทองแล้วมีกล้องปะ
นี่อ่ะกล้องแค่หมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแพ็คไปไหม
เดี๋ยวแพ็คใหม่เนาะ อันนี้สีทองเอาเดี๋ยวเราเอาสีทองเก็บไว้เอาสีทองดีกว่า แจกให้สองสีอยากได้ไหมให้ฟรีนะ อันนี้สีแดง
ที่แดงสวย
สีแดงสวยเนาะ อันนี้สีขาวตั้งหน้ารถนะคะเอ้ยตั้งหน้าโต๊ะทำงาน
ดีกว่าสีแดงสวยกว่า
ฮะ
สีแดงสวยกว่า
สีทองดีกว่าเก็บไว้สีทองพญานาคชั้นสูง สวยค่ะเจ๊สวยใช่ไหม เดี๋ยวขอแจกนิเคก่อนเลยก็แล้วกัน โอ้ยนิเคไม่ได้ลงเลยแป๊บหนึ่ง อ่ะแต่ add ไลน์เข้ากลุ่มวันนี้ใครที่เข้ากลุ่มไปที่กลุ่มสำรองเดี๋ยวหนูจะให้ลูกแก้วพญานาคนะคะ สวยมากนะสวยไหม สีแดงเดี๋ยวเอาสีเดี๋ยวขอแจกสีขาวก่อน ใคร add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดเรียบร้อยแล้ว พิมพ์ว่า สาธุเลยค่ะเดี๋ยวหนูปักหมุดเลย <coughs> พิมพ์ว่าสาธุเลยค่ะ 888.6 พิมพ์สาธุเลยค่ะหนูเตรียมปักหมุดดูให้หน่อยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะระหว่างนี้ขอลงแนวทางให้ก่อน แอดมินไลน์เสีย16เดี๋ยวนี้ไลน์มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่บางครั้งแอดมินเงี้ยส่งเยอะ อยู่หลายกลุ่มอยู่อะไรเงี้ยมันโดนบล็อกโดนแบนเลยนะมหาลัย25 35 11 12ต่อไป43อ่ะ add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดนะคะต่อไป43แล้วกดเพิ่มเพื่อนแค่นั้นแล้วก็พิมพ์สาธุเลย หนูเราขอลงหวยก่อนมันเยอะมากเลยอ่ะ92แล้วทำไมตั้งนานเพิ่งจะมาแจ้งก็ไม่รู้ มิจฉา61มิจฉาชีพก็โคตรของโคตรจะเยอะเลยแหละ ไม่รู้ขยันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ ล่าสุดเอาหนูไปขายหวยพอถูกแล้วก็หนีเขาบล็อกเขา
จิตตังกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง